หนุ่มโรงพยาบาลเขาสมิงดวงเฮง รวยพลิกชีวิตถูกลอตเตอรี่หกล้านเป็นเศรษฐีใหม่ป้ายแดงสวัสดีค่ะวันนี้เราก็มีข่าวสารเด็ดๆตัวเลขดังๆมาฝากทุกท่านอีกแล้วนะคะ รวยพลิกชีวิตเลยนะคะหนุ่มโรงพยาบาลเขาสมิงจังหวัดตราดนะคะ ดวงมหาเฮงถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งหนึ่งใบรับเงินเนาะหกล้านนะคะยิ้มรับ รวยกันไปเลยนะคะ หลังจากการประกาศรางวัลที่หนึ่งนะคะหมายเลขห้าห้าหกเจ็ดสองห้านะคะ ปรากฏว่ามีผู้คนถูกลอตเตอรี่ดังกล่าวถูกเลขดังกล่าวเยอะเลยนะคะแต่ว่าคนที่ถูกรางวัลที่หนึ่ง คือคนนี้นะคะงวดนี้นะคะไปออกที่จังหวัดตราดด้วยนะคะเพจ เฟซบุ๊ก ตราดทีวีได้โพสต์ภาพของชายผู้โชคดีคนหนึ่ง ซึ่งกำลังนั่งยิ้มรับรวยยกนิ้วโป้งยืนยันความเฮงหลังจากที่ ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง หมายเลขห้าห้าหกเจ็ดสองห้านะคะหกล้านบาทนะคะพร้อมโพสต์ข้อความว่า แฮชแท็กตราดอีกแล้วรางวัลที่หนึ่งหนุ่มโรงพยาบาลเขาสมิงตำบลแสนตุ้งอำเภอเขาสมิงจังหวัดตราดดวงเฮงถูกรางวัลที่หนึ่ง งวดสิบหกกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่เป็นเงินหกล้านบาท นี่เลยนะคะโฉมหน้าคนดวงเฮงนะคะ ก็แสดงความยินดีด้วยนะคะรวยพลิกชีวิตเลยนะคะสวัสดีค่ะ